สวัสดีครับ ผมยานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Data Logic System นะครับ สาขาตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรถThor 800 นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำตามความต้องการของลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งซื้อรถคันนี้เนี่ยในราคา 56,000 บาทนะครับ ก็คือจะได้หลังคานะครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นThor 800 นะครับ ก็ดูรอบๆเนี่ย เอ๊ะ แปลกๆเนอะเหมือน เดี๋ยวผมขยับออกไปให้ นะครับ เป็นไงครับ ดูทรง เป็นไงครับ แปลกๆนะฮะ เนี่ยก็จะมีกระจกมองหลังด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ ของเราก็ดีไซน์ให้กับลูกค้านะครับ ใช้ในกรณีที่ว่า ขับรถนะฮะก็เหมือนรถกระบะรถเก๋งเลยก็สามารถที่จะมองกระจกด้านข้างได้นะครับ ทางด้านบนนะครับ แล้วก็สามารถที่มองกระจกด้านข้างทางด้านแฮนด์ได้นะครับ ถามว่าทำไมต้องมีกระจกสองอัน เพราะว่าทางแฮนด์เนี่ยถ้าเรา มีการเลี้ยวใช่ไหมฮะก็จะทำให้เราไม่สามารถที่มองกระจกได้นะครับ เราก็สามารถมองกระจก ด้านนี้ได้นะครับ ถามว่าทำไมรูปทรงเนี่ยถึงทึบขนาดนี้นะครับพอดีลูกค้าเนี่ยก็ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนอะลูกค้าก็มีข้อกังวลว่าเกิดไปขายของแล้วเนี่ยฝนตกทำยังไงนะครับ เราก็ให้ทางร้านเนี่ยดีไซน์ตัดเป็นผ้าใบนะครับ ปิดบัง กันฝนไว้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเนี้ยนะครับ เป็นช่องที่เปิดไว้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ปิดแล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง อย่างนี้เราไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะเข้าฝนจะเข้านะครับ นะฮะก็ปิดได้เกือบ 100% นะครับ ก็สามารถที่จะขับขี่ไป ขายอาหารได้นะครับ ถามว่า ประโยชน์อีกอันหนึ่งนะครับของผ้าใบนะ ผมลองเปิดให้ดู ประโยชน์ ที่ผมมองเห็นนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้ผ้าใบนี้นะครับ แน่ ถ้าเราประยุกต์เนี่ย นะครับทำขาเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นผ้าใบ บังแดดได้เลย นะครับ ง่ายๆนะครับ3ด้านนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถที่มาซื้อสินค้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดผ้าใบออกมาให้หมดนะครับ เปิด3ด้านเลย อย่างนี้ก็ดีนะครับเขาก็จะใช้เทปอย่างเงี้ยซึ่งสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ง่ายๆนะฮะ เวลาม้วนเก็บก็ม้วนง่ายๆนะครับก็ พับด้านใน นะครับแล้วก็ทำการม้วนเข้า นะครับแต่ถ้าจะมี2คนช่วยกันม้วนเนี่ยก็จะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะม้วนคร่าวๆให้ดูก่อน นะครับ อาจจะ ตะขุกตะขักนิดนึงนะครับก็ จริงๆก็ถ้ามี2คนก็จะสะดวกขึ้น นะครับ แต่ก็ม้วนคนเดียวได้ครับก็ไม่ได้ยาก นะฮะ อันนี้ด้านแรกเราก็ทำการม้วนเก็บนะครับ ด้านที่2นะฮะ อันนี้ทางด้านท้ายนะครับ ลืมเอาออก ทางด้านท้ายเราก็จะม้วนเข้าไป นะครับ3ด้านนะครับแล้วก็ เราลองมาดูเนอะสมมุติว่าเราจะขายของนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดกระบะ ท้ายก่อนนะครับ แล้วก็เปิดกระบะด้านข้าง นะฮะ พื้นที่กระบะเนี่ยก็คือ95เซนนะครับบวกฝากระบะอีก40เซน นะครับ สองข้างก็80เซนบวก95ก็จะเป็น175เซนนะครับในส่วนของด้านทางด้านความกว้างนะครับ อย่างที่ผมบอกเนอะ สมมติว่าเราทำตัวขาค้ำไว้นะครับเราก็สามารถที่จะเป็นผ้าใบแบบนี้ได้ลูกค้าก็สามารถเดินเข้ามาในร่ม นะครับแล้วก็ ทำขายึดไว้ นะครับ ก็สามารถขายของในร่มได้นะฮะอันนี้ก็ อาจจะต้องดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ว่าดัดแปลงให้ลูกค้าทั้งหมดอยู่ที่ลูกค้าจะเอาไปใช้งานด้วยนะครับถ้าลูกค้า request มาเราก็จัดให้ครับ นะส่วนด้านนี้ก็เปิดได้เช่นกัน เราจะเปิดได้ทั้งหมด3ด้านเลย นะครับ95บวกอีก80เซน175เซนทางฝั่งยาวนะครับ110เซนนะครับบวกอีก30เซน เป็น140เซนนะครับก็แค่นี้ครับง่ายๆลูกค้าก็จะเอาไปจำหน่ายอาหารได้แล้วนะครับอาจจะไปขายน้ำดื่มนะครับหรือไปขายพวกของปิ้งย่างเนาะนะครับก็ไปดัดแปลงภายในเอานะครับก็ อันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% เนาะนะครับซึ่งราคาคันนี้อยู่ที่ 56,000 บาทนะครับลูกค้าก็ได้แบตเตอรี่ขนาด 60 โวลต์ 52 แอมป์อาวนะฮะซึ่งเราเนี่ยจัดเต็มเลยนะคันนี้นะครับโครงสร้างเนี่ยแข็งแรงมาก นะครับ ราคาเบาๆครับ ก็คือใช้ไป 4-5 ปีก็ผมว่า เหมือนได้รถฟรีอ่ะถ้าท่านไปซื้อรถน้ำมันรับรองว่าท่านจะไม่ได้ อารมณ์นี้เลย นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ